นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับวันนี้สภ.บันนังสตานะครับได้จัดโครงการครูห้านาทีหน้าเสาธง ซึ่ง เราจะมาบ่อยๆที่โรงเรียนนะครับอย่าเบื่อเสียก่อน นะครับอย่าเบื่อเสียก่อนเราจะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับ ให้พี่จ่อยมาเป็นผู้บรรยายนะครับแล้วเราจะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เพศพิษภัยนะครับประเภทพิษภัยของยาเสพติดซึ่งกำลังระบาดอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับ ก็อากาศก็ร้อนนะครับ ขณะนี้อยากจะบอกนักเรียนทุกทุกคนว่า นักนักเรียนทราบไหม ทราบใครทราบบ้างครับว่าเราจะ เลือกผู้แทนกันวันไหนใครตอบได้บ้างครับ ไหนยกมือขึ้นหนึ่งคนครับ ยกยกมือเป็นตัวแทนนักเรียนนักเรียนหญิงตอบได้ไหมครับตอบได้มีรางวัลครับ ออกมาเลย อ่าออกมาเลย ออกมาข้างนอกเลยใครตอบได้ เอาออกมาออกมาออกมาเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย เอ่อเดี๋ยวจะให้รายงานตัวเขาอยู่ในช่วงดัดฟันอยู่นะครับ เอ่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนเก่งนะครับเป็นตัวแทนของเพื่อนประมาณแปดร้อยคน เป็นคนที่สนใจการบ้านการเมืองว่าในฐานะที่พวกเรานะครับต่อไปจะต้องไปลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ให้ให้รายให้รายงานตัวว่าเราชื่ออะไรนะครับอยู่ชั้นไหน บ้านอยู่ที่ไหนนะครับแล้วต่อไปเพื่อนทราบว่าให้เพื่อนๆทั้งแปดร้อยคนเนี่ยไปชักชวนพ่อแม่ให้มาเลือกตั้งผู้แทนราษฎรในวันที่เท่าไหร่
อ๋อ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอริรัญญารินนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้วก็ศาสนาชั้น อ่าชั้นสี่ครับบ้านของผมอยู่หลังธนาคารกรุงไทยนี่เองครับ แล้วก็ อ่าเลือกผู้แทนราษฎรก็วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ
ถูกไหมครับ ถ้าถูกตบมือดังๆให้เพื่อนหน่อยครับ เราบอกได้ว่าเราจ่ายจริงๆ